หลิวจือกวาง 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 หลิวจือกวางเป็นอะไรไหม หลิวจือกวางเป็นอะไรไหม หลิวจือกวาง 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 หลิวจือกวาง
จือกวาง ดื่มอีกหน่อย
หลิวจือกวาง หลิวจือกวางตายแล้ว
เราไม่เคยเจอกันเหรอ
เป็นอะไรไหม หลิวจือกวาง หลิวจือกวาง เป็นอะไรไหม ฉันอยู่กับนาย หายใจช้าๆไม่ต้องกลัว เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้นายเป็นอะไรฮะ
ภาพมันย้อนกลับมา
นายเห็นอะไร
ผมถูกขังในกรง ถูกซ้อม
อะไรอีก
มีคนยิงผม ผมก็ยิงเขาด้วย แล้วผมก็ถูกยิง
หลิวจือกวาง
ท่านผู้นำ
ทุกคนฟังคำสั่ง ค้นหาทุกตารางนิ้วไปได้ หยุดก่อน นายมาทำอะไรผมมารอลิฟต์พาเข้าไปสอบสวน ฮะ
มีใครอยู่ไหม มีใครอยู่ไหม
หูหลง
ผู้กองหาน
คุณอยู่ในนั้นเหรอ
ฉันเองนะ ฉันอยู่ในนี้
หูหลงโอเคไหม ผมหานจิน
ฉันโอเค ผู้กองหลิวจือกวางกับฉันติดอยู่ในนี้
เสียไป ไปขอความช่วยเหลือไปเปิดลิฟต์
ค่ะ
หูหลง ไม่ต้องห่วงนะ เราจะพาคุณออกมา ฮัลโหล อะไรนะ เฮ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมาดามหลี่ เราขอเวลาสักครู่ได้ไหมคะ เราอยากถามคุณว่าประธานหลงเส้าผิงแห่งเซินโจวกรุ๊ปถูกกล่าวหาว่ากักขังคุณไว้อย่างผิดกฎหมาย แล้วก็ถูกจับกุมแล้วคุณรู้สึกยังไงบ้างกับเรื่องนี้
มาดามเหรอ ฉันดูแก่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ขอโทษนะคะ
ไม่ว่าเขาจะใช้วิธีการอะไร บริษัทจื้อเฉิง มีความมุ่งมั่นในการก้าวไปข้างหน้า ฉะนั้น ไม่ว่าเราจะเจอกับการเปลี่ยนแปลงยังไง จื้อเฉิงก็จะไม่หยุดยั้งการพัฒนาความก้าวหน้า ครั้งนี้เราพิสูจน์ความสามารถแล้วว่า จื้อเฉิงเป็นองค์กรที่ทนทานต่อความท้าทาย ฉันเชื่อว่าภายใต้การคุ้มครองของกฎหมาย เราจะสามารถบรรลุเป้าหมายด้วยปัญญาและความพยายามของเราได้ ขอบคุณที่เป็นห่วงนะคะ วันนี้เราชนะการประมูลแล้ว เราชนะ
ฉันจะรอดูซิว่า แกจะรักษามันไว้ได้นานแค่ไหน
หลงเซาผิงถูกเราจับกุมแล้ว หลังการสอบสวน การประมูลที่หลงหยางเราพบว่าโฮซื่อไห่และซุนเหวยลูกน้องของเขา ร่วมมือกับหลงเซาผิง ก่ออุบัติเหตุทางรถยนต์ขึ้น พวกเขาพยายามหยุดจื้อเฉิงกรุ๊ปเพื่อไม่ให้เข้าร่วมประมูล
อีกอย่างเมื่อตรวจสอบเบื้องต้น เหตุวิวาทในโรงรถใต้ดินของจื้อเฉิงการ์เด้น และที่เกิดในค่ายมวยจัวลี่ ผู้บงการที่อยู่เบื้องหลังก็คือหัวซื่อหายและลูกน้องเขาซุนเหวย หัวซื่อหายได้ก่อตั้ง แก๊งอาชญากรรมในเจียงเป่ย ในแก๊งมีสมาชิกมากมาย และมีเครือข่ายที่ซับซ้อน เกิดผลกระทบทางสังคมที่เลว